3 ความเชื่อที่ทำให้เขมรบุกรุกประเทศไทย ความเชื่อที่ 1 เขมรคิดว่าตนเองคือขอมโบราณ เขมรจำนวนมาก เชื่อว่าพวกตนคือผู้สืบเชื้อสายตรงจากอาณาจักรของโบราณทำให้เข้าใจผิดว่าดินแดนโบราณ เช่นสุโขทัย ลพบุรี หรือดินแดนไทยลาวปัจจุบัน เคยเป็นของตนและต้องเอาคืน ความเชื่อที่ 2 เขมรเชื่อว่าสยามขโมยทุกอย่างไป ตั้งแต่ศิลปะวัตถุจนถึงวัฒนธรรม เช่น ศิลปะ ลายไทย การฟ้อนรำ จึงเกิดความโกรธแค้นฝังใจ ว่าสยามคือผู้ทำลายและยึดครองอารยธรรมของเขมร ความเชื่อที่ 3 ทุกสิ่งที่ไทยสร้างคือของเขมร ไม่ว่าไทยจะสร้างผลงานใหม่ๆ เช่นละคร ฟ้อนรำ ชุดประจำชาติ เขมรบางกลุ่มจะอ้างสิทธิ์ว่าไทยลอกเลียนหรือทั้งหมดเป็นของตน ฝากทุกๆ คนติดตามวิดีโอเต็มที่ช่อง The SOVEREIGN of LIGHT ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ